สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแฟลชนะครับ wiko sunny4 นะครับ ค้าง System Corrupt Reflash Your Device นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โปรแกรมที่ใช้จะเป็น CM2 นะครับ SP2 นะครับ เปิดมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ SC 7731E Base นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง identify device ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทำให้โปรแกรมเนี่ยรู้จักกับตัวเครื่องก่อนนะครับ โปรแกรมขึ้น Wake Device นะครับ แล้วก็ ที่ตัวเครื่องก็ปิดเครื่องนะครับ แกะแบตใส่ใหม่ก็ได้นะครับ กดเพิ่มเสียงค้างนะครับ แล้วก็เสียบสาย โปรแกรมจะวิ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เราจะปลดล็อกนะครับ จะติดรหัสหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เราก็เลือก reset ตรงนี้ได้เลยนะครับ reset FRP แล้วก็สั่ง format FS ได้เลย แต่ตัวนี้อาการนี้เราต้องแฟลชนะครับ ประมาณที่หน้า Flasher นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ออกก่อนนะครับ อัปเดต PMT ไม่เอานะครับ เลือก Open File นะครับ เปิดไฟล์มา ตัวนี้เนี่ยถ้าเราแฟลชเต็มๆนะครับ โปรแกรมมันจะวิ่งไม่วิ่งนะครับ ให้เราติ๊ก ออก 5 ตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ SML นะครับ U-boot นะครับ แล้วก็มาที่ User Data นะครับ SP Loader นะครับ หลังจากนั้นเราก็ สั่งแฟลชได้เลย นะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ กดเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ ครับก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยววิดีโอเราจะข้ามไปก่อนนะ แฟลชมาถึง Vendor นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แฟลชตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เครื่องแฟลชเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับ หลังจากแฟลชนะครับ เครื่องจะติดขึ้นมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแฟลชนะครับ ข้อมูลลูกค้าจะยังอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการ หรือว่าลูกค้าต้องการให้เราล้างนะครับ เราก็ต้องมา format อีกทีหนึ่ง นะครับ ครับ การตั้งค่าเดิมๆของลูกค้าก็จะยังอยู่นะครับ นะครับข้อมูลอยู่หมดนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะล้างข้อมูลนะครับ ก็มาที่หัวข้อ Service แล้วก็เลือก Format FS นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเสียบสายได้เลย ตัวนี้ก็จบงานเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ